MARC มาเกซบอกสนามที่ 12 เอมิเลียโรมันยากลางปี ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะขึ้นไปฟัดท้าทายกับ PECCO และ MARTIN ส่วนฮอเก MARTIN มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมทำรอบได้เร็วกว่าในการแข่งขันเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว ถึงแม้จะล้มในรอบสุดท้ายของ FP2 ในการฝึกซ้อม
สวัสดีกับ MotoGP ผมโจนาซีวิงนะครับ MARC มาเกซเขาบอกว่าสนามนี้นะฮะก็คือสนามครั้งที่แล้วนะที่มีการแข่งขันเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับเขาบอกว่าการที่จะขึ้นไปสู้แล้วก็ฟัดกับบัญญาย่าและก็ MARTIN เนี่ยตอนนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้ว เพราะว่า 2 คนนี้มีการยึดเกาะที่ดีแล้วก็มีความเร็ว ส่วนฮอเก MARTIN นะครับเมื่อวานนี้วันศุกร์ในรอบฝึกซ้อมเนี่ยช่วง FP2 เนี่ยเขาล้มไปในตอนท้ายๆนะฮะแต่ MARTIN เองเขาก็มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมกับสนามนี้เหมือนกัน
มาเอาข่าวของฮอเก MARTIN ก่อนแล้วกันนะครับฮอเก MARTIN เขาถูกสื่อถามนะว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยในรอบฝึกซ้อมเป็นอย่างไรบ้าง MARTIN เขาก็ตอบว่าเขาก็รู้สึกดีนะแล้วก็รู้สึกยอดเยี่ยมมากๆ ซึ่ง MARTIN เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถปรับปรุงเวลาต่อรอบเนี่ยได้เร็วที่สุดนะแล้วก็เร็วกว่าเมื่อเทียบกับเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนที่สนามนี้เสียอีกและนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มันสำคัญมากๆในระหว่างการทดสอบสำหรับตัวเขาMARTIN เขาก็พูดถึงยางนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ว่ายางเนี่ยมันจะยึดเกาะได้เล็กน้อยนะแต่เขาเองเนี่ยก็สามารถทำความเร็วได้เร็วกว่า แล้วก็คิดว่าพรุ่งนี้ในวันเสาร์เนี่ยน่าจะคิดว่าทำได้ดีกว่านี้มากๆ สื่อจอมจุนนะครับเขาก็ถาม MARTIN คิดว่าตอนนี้มันเป็นความท้าทายระหว่างตัวเขาเนี่ยกับบัญญาย่าหรือไม่ MARTIN เขาก็ตอบว่าโอเคจะได้เห็นกันในวันพรุ่งนี้ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยจะต้องเร็วทั้งในรอบคัดเลือกและในการแข่งขัน ซึ่ง MARTIN เขาบอกว่าในตอนนี้ PECCO และตัวเขาเนี่ยก็นำหน้าทุกคนไปแล้ว1ก้าวแล้วก็คิดว่าอีเนียบัสเตเนนี่กับ MARC มาเกสเนี่ยเร็วพอๆกันกับการทดสอบ ซึ่ง MARTIN เขาบอกว่าจุดที่เขาล้มเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเบรกจุดเดียวกับรอบที่แล้วนะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยก็เท่าเดิมแต่ก็กลับชน ซึ่งเขาก็คิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงตามหลักอากาศพลศาสตร์เพียงเล็กน้อยเนี่ยมันก็สามารถสร้างความแตกต่างได้ MARTIN ก็บอกว่ามันเป็นการชนที่ธรรมดานะเขาบอกว่าหลังจากที่ผ่านไปหลายรอบแล้วเนี่ยมันไม่ช้าก็เร็วเนี่ยเหตุการณ์นี้ก็จะเกิดขึ้น ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นในวันศุกร์และตอนนี้ก็รู้แล้วว่าจะต้องรักษาสภาพยางส่วนใดไว้บ้างณจุดนั้น มาถึงคิวสุดหล่อคนนี้กันบ้างนะครับ MARC มาเกซเมื่อวานนี้ในรอบฝึกซ้อมเนี่ยเขาทำมาเป็นที่1นะในรอบ FP1 นะครับโดยนะฮะเอาชนะฮอเก MARTIN ไปเพียง 0.063 วินาที MARC มาเกซเขาบอกว่าที่สนามแห่งนี้นะครับเอมิเลียเนี่ยเขาก็ไม่คาดหวังว่ามันจะง่ายกว่าเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็คิดว่าปีนี้บัญญาย่ากับ MARTIN เนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยจะนำหน้าก้าวไปข้างหน้า โดยมีสภาพยางที่ยึดเกาะที่ดีมากๆ ซึ่งวันนี้พวกเขาก็เร็วกว่าเรามาก MARC เขาบอกว่าแต่ตอนนี้ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกที่ดีนะ ถึงแม้ว่าจะมีนักแข่ง 2 คนอย่าง PECCO และก็ MARTIN เนี่ยที่ขับได้เร็วมากกว่า แล้วก็มีมาตรฐานที่สูงมากๆ MARC มาเกซเขาบอกว่านะตอนนี้นะครับยังไม่เห็นถึงความเป็นไปได้นะที่จะขึ้นไปสู้ฟัดท้าทายกับ MARTIN และก็บัญญาย่าซึ่งถ้าเป็นการแข่งขันในตอนนี้เขาอาจจะไม่เพราะว่ามันเป็นการฆ่าตัวตาย ซึ่งในการฆ่าตัวตายก็หมายถึงการล้มนั่นเองนะครับ ซึ่งมาร์คเขาบอกว่าก็พยายามนะในการแข่งขันเนี่ยแล้วก็จะดูว่าจะสามารถพัฒนาในการแข่งขันในสนามไปได้อย่างไรบ้าง ซึ่งก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ ความแตกต่างของความเร็วระหว่าง GP 23 กับ GP 24 เนี่ยซึ่ง GP 24 ใหม่เนี่ยอาจจะใช้ประโยชน์จากการยึดเกาะของยางได้ดีกว่า GP 23 หรือไม่ ซึ่งมาร์คเขาบอกว่า I don't know ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็คิดว่าปีหน้าเนี่ยจะบอกได้ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยเขาได้ขับ GP 24 แล้ว ซึ่งมาร์คเขาก็บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ GP 24 หรือไม่อันนี้ก็ไม่รู้ เพราะว่าหลายครั้งในอาชีพของตัวเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ดูคติเท่านั้น ซึ่งก็ย้อนไปถึงในการขับ Honda ด้วยเขาบอกว่าเขาก็เองเนี่ยสามารถทำความเร็วได้ดีนะด้วยการยึดเกาะเพียงเล็กน้อย ในขณะที่สถานการณ์เนี่ยมีความสมดุลมากขึ้น เมื่อมีการยึดเกาะมากขึ้นเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยบางครั้งมันก็ยากขึ้นเหมือนกัน ซึ่งมันฟังดูแล้วก็ดูแปลก ซึ่งปกติแล้วการยึดเกาะที่มากขึ้นเนี่ยจะทำให้ขี่ได้ง่ายกว่า ขณะที่มาร์คมาเกสนะครับเขาก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างบัญญากับ MARTIN เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาหรือไม่ ซึ่งมาร์คเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรตัวเขาเลย เพราะยิ่งมีการต่อสู้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยความยากมันก็จะยิ่งสูงขึ้น และหากไม่มีการต่อสู้เนี่ยพวกเราทั้งหลายเนี่ยก็จะสงบลงเล็กน้อย มาร์คมาเกตเองนะครับเขาก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ MARTIN ก็พูดถึง MARTIN นะเขาบอกว่าณตอนเนี้ยถ้าเกิดมีการดวลกันระหว่างบัญญากับ MARTIN เนี่ยซึ่งมาร์คเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าณตอนนี้ MARTIN ผู้ที่มีคะแนนนำเนี่ยจะต้องชนะ แต่เราจะได้เห็นกันหลังสิ้นฤดูกาลนี้นี่ก็เป็นคำพูดของมาร์คมาเกตนะครับก็สรุปว่าสนามที่ 12 เอมิเลียในวันอาทิตย์นี้นะครับกับการแข่งขัน MotoGP เนี่ยมาร์คเขาบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนสนามที่แล้วเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสนามเดียวกัน และการที่จะขึ้นไปบวกไปสู้ไปฟัดไปท้าทายกับบัญญาย่าและก็ MARTIN ในการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะมีความเสี่ยงอยู่เหมือนกัน ซึ่งในความเสี่ยงนั้นมันอาจจะมีการล้มขึ้นมาก็เป็นไปได้นะฮะสำหรับที่มาร์คมาเกตเขาบอกไว้ แต่ตัวเขาเองก็พยายามจะทำให้ได้เหมือนกันสำหรับวันนี้ข่าว MotoGP หมดแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ